จริงๆก็เห็นด้วยอะนะเพราะสวนี่เขามาจากใครก็รู้กันอยู่ถูกไหมฮะแล้วก็ตั้งมาเพื่อสนับสนุนนะคุณประยุทธ์ตลอดสนับสนุนไปถึงรัฐบาลหน้าด้วยเพราะกำหนดสวไว้มีอายุห้าปีไงมากกว่าสสด้วยซ้ำไป นะครับ คุณไม่ต้องเลือกตั้งเลยนะแต่คุณอยู่ถึงห้าปีแต่สสเนี่ยเห็นไหม จะต้องเลือกตั้งนะ ต้องดูแลประชาชน แต่ก็มีอายุสี่ปีซึ่งสี่ปีก็พอสมควรแล้วนะแต่ที่เขียนรัฐธรรมนูญไว้อย่างนั้นก็เพราะว่าต้องการที่จะ สืบทอดอำนาจต่อไปอีกนะทำนองนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้นะสวไม่ได้ ข้องเกี่ยวกับประชาชนแล้วก็ควรจะมีจิตสำนึก เพราะอะไรเพราะสสเนี่ย จะเป็นสสพื้นที่สสบัญชีรายชื่อเนี่ยเขามาจากประชาชน เขาจะต้องฟังเสียงประชาชนสสเนี่ยปกติก็ต้องใช้เงินเดือนของตัวเองเนี่ยในการดูแลพี่น้องประชาชน ส่วนหนึ่งละใช่ไหมฮะแต่สวไม่เคย เพราะฉะนั้นในการนี้ก็ควรจะมีจิตสำนึก ที่ต้องรับผิดชอบต่อส่วนรวมบ้างนะครับ ผมไม่ได้คำนึงให้มาต้องมาสละเงินดงเงินเดือนอะไรกันมากมายหรอก แต่ท่านประธานวุฒิคุณพรเพชรนะ ก็เปิดประเด็นแล้วนี่สวควรจะสละเงินเดือนสักคนละห้าหมื่น นะครับ ลงมาช่วยนะความจริงสสเขาช่วยพี่น้องประชาชนเดือนหนึ่งมากกว่านี้อีกนะ นะครับแต่ก็ไม่มีใครยอมทำอะไรต่างๆซึ่ง ผิดหวังมากนะ ก็มันแน่นอนมันชัดเจนว่าเมื่อมีความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วเนี่ยหนึ่งงบกลางต้องรีบลงมาใช้เลยถูกไหมแต่ใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเองสองงบกระทรวงทบวงกรมต่างๆไม่ใช่มาบอกตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกกระทรวง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกกระทรวงไม่ใช่นะ มันมองดูว่าจะเป็นธรรมแต่จริงๆมันไม่เป็นธรรมหรอก นะเพราะ ทุกกระทรวงทบวงกรมที่เราผู้มานไปเนี่ยนะ มันได้รับกันไปแบบว่าไม่ค่อยถูกต้องกระทรวงไหนมีอำนาจมันก็เอาเงินไปเยอะหน่อย เราดูรัฐบาลมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ต้องดูแลคนในชาติ ถูกไหมเพราะฉะนั้นกระทรวงที่มันควรจะได้งบประมาณเนี่ยมากเนี่ย คืออะไร กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงอุดมศึกษาใช่ไหมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงสาธารณสุข ไม่ใช่กระทรวงกลาโหม อย่างผมคิดว่าอย่างกระทรวงศึกษาสาธารณสุขนะ กระทรวงพัฒนาสังคมอุดมศึกษาเนี่ย ไม่ควรตัดงบเขาเลยต้องให้เขาเต็มๆนี่เห็นข่าวจะตัด งบบัตรทองอีกบ้าหรือเปล่าแค่นี้ยังไม่พอใช้เลยใช่ไหมนะแต่ไอ้งบกองทัพเนี่ยไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ย มันต้องตัดเราต้องไปดูรายละเอียดด้วย นะ อย่าทะเลอะทะล่ามาเสนอเรือเรือยกพลขึ้นบกอ่าผงรถถังอะไรบ้าบอก็มีอีกเลิกได้แล้วมึงจะไปรบกับใครหมดสมัยแล้ว นะ เขาใช้สมองมาแล้วนะนะครับ ในช่วงที่รัฐบาลออกเขาได้กำหนดมาเนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันมากเลย นะครับเดือดร้อนมากนะ ต้องหยุดไม่ได้ทำมาหากิน แต่ตัวเรายังอยู่ได้แต่พี่น้องประชาชนล่ะ ใช่ไหมที่หาเช้ากินค่ำเดือนต่อเดือนอะไรต่างๆนี้พอหยุดเดือนนี้ไม่มีงานทำมันก็ไม่มีจะกินดี อย่าว่าแต่สสเราสสเราแต่ละคนก็ทำนะ วันก่อนคุณเป้ก็ไปทำที่สมุทรปราการ นะครับหมอเรวัตก็ไปทำใครก็ทำ นะของผมก็ทำอยู่ตลอดเวลามีโรงทงโรงทาน แม้กระทั่งร้านตัดผมตัดกันไม่ได้นี่ ใช่ไหมเขาห้ามตัด เรายังจัดตัดผมให้ฟรีเลยแต่ก็บอกรัฐบาลไว้ว่า หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าในส่วนประชาชนนะครับ นะไปประสบอาการก็สอนประชาชนเลย เพื่อให้รู้จักการป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวนะครับแต่นี่ถ้ารัฐบาลปิดเขาเนี่ยก็ยิ่งเดือดร้อนแต่โควิดเนี่ยคนตายเท่าไหร่บอกห้าสิบ ก็เดือดร้อนกันทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมารัฐต้องทบทวนแล้วว่าให้มาตรการต่างๆเนี่ย ถ้าคุณเข้มยิ่งเข้มงวดต่อไปพี่น้องประชาชนยิ่งเดือดร้อน เดือดร้อนไม่เป็นไร แต่คุณไม่มีปัญญาที่จะเยียวยาเขาอะ ถ้าคุณบอกห้ามทำงาน ให้หยุดงานให้หมดคุณสามารถเลี้ยงดูเขาได้เนี่ย ทุกครอบครัวทุกคน เขาไม่ว่าเลยแต่ต้องเลี้ยงดูเขาให้ได้แต่นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมยังขาดอีกเยอะแยะ ตกหล่นอีกเยอะแยะไอ้ตกหล่นเนี่ยมันเดือดร้อนแล้วถ้าทบทวนไปแล้วเนี่ย ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วรัฐบาลต้องรับผิดชอบนะ รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยก็บอกว่าประชาชนนะครับ จะต้องได้รับการดูแลป้องกัน และรักษาโรคระบาด จากรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แม้ถ้ามีโรคระบาดขึ้นมาปุ๊บแม้ทั้งหมดเนี่ย รัฐต้องส่งถึงต้องฟรีหมดไม่ใช่ว่าเออต้องหาประชาชนไปหาซื้อ แล้วก็คนมีกักตุนกันไปขายต่างประเทศอ่ะเมื่อเจ็บป่วยตรวจพบเนี่ย รักษาก็ต้องฟรี เมื่อรัฐสั่งให้เขาหยุดงานอะไรต่างๆรัฐก็ต้องดูแลเยียวยาเขาผมรู้ว่า คุณประยุทธ์ก็รู้ไอ้มาตรา สี่สิบเจ็ดมันว่ายังไงแต่มันไม่มีปัญญาทำแล้วมาโทษประชาชนได้ไง เพราะหกปีที่คุณประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยถลุงเงินไปหมด กู้เงินล่วงหน้ามาหมดไม่มีปีไหนที่คุณประยุทธ์ไม่กู้เงินแล้วไปทำอะไรอ่ะ ไอ้รถถังเรือดำน้ำเครื่องบงเครื่องบินในความสิ่งไม่จำเป็นทั้งหลายไปซื้อไปถลุงกันแล้วเวลาจำเป็นจะต้องใช้เงิน บอกไม่มี มาขอรับบริจาคประชาชน มันไม่ถูกก็เก็บภาษีเข้าไปหมดแล้วนี่ นะครับ มาขอรับจากผมผมไม่ให้หรอกผมไปแจกเองไม่ดีกว่าเหรอตรงๆแต่ผมไม่ทำเองเพราะผมรู้นี่ใครเดือดร้อน ใช่ไหมรัฐบาลควรจะทบทวน เรื่องพระราชกำหนดบอกตรงๆว่าถ้าคุณยังเข้มงวดต่อไปนะครับ และใช้กฎหมายเป็นหลักเนี่ย ประชาชนจะเดือดร้อน นะเมื่อประชาชนเดือดร้อนถึงที่สุดแล้วเนี่ยตัวคุณอาจจะอยู่ไม่ได้เองนะครับ